สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาต่อกันอีกนะครับจากตัวอย่างที่แล้วเนอะเราครูยกตัวอย่างไปทั้งหมด4ตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาต่อตัวอย่างที่เหลือกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นักเรียนจะได้ฝึกทำเองแล้วก็ เป็นแบบฝึกหัดเนาะครูก็มีโจทย์หลากหลายมาให้นักเรียนได้ลองทำนะครับมาดูตัวอย่างที่5กันนะครับ อ่านโจทย์พร้อมกันเนาะนะครับแชมป์มีเหรียญ5บาทและเหรียญ10บาทรวมเป็นเงิน เท่าไหร่ครับ220บาทนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแชมป์มีเหรียญรวมกันมากกว่า30เหรียญนะครับแต่น้อยกว่า35นะครับ ตรงนี้เป็นประโยคที่เป็นอสมการถูกไหมนะครับเขาอยากทราบว่าแชมป์มีเหรียญอะไรครับ10บาทกี่เหรียญนะครับ นักเรียนดูนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคืออยากรู้จำนวนเหรียญอะไรครับ10บาท ถูกไหมนะครับ ในโจทย์ข้อนี้มีเหรียญ5บาทกับเหรียญ10บาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเหรียญ5บาทจำนวนเหรียญ10บาทตรงนี้นะครับ รวมเป็นเงิน220บาทคือตรงนี้นะครับเพราะนั้นเราก็มากำหนดตัวแปรกันนะครับถ้าเรากำหนดตัวแปรโดยตรงเลยเราก็บอกว่าให้ x แทนอะไรครับ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คืออะไรครับจำนวนเหรียญ10บาทถูกไหมครับนักเรียนดูนะครับ ให้ x แทนจำนวนเหรียญ10บาททีนี้นะครับจำนวนเหรียญ5บาทนะครับนักเรียนก็กำหนดให้เป็นอะไรครับเป็น y นะครับทีนี้นักเรียนลองนึกดูนะครับถ้า x เป็นจำนวนเหรียญ10บาท y เป็นจำนวนเหรียญ5บาทนะครับแต่เราเรียนเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแปลว่าตอนนี้มันมีอยู่2ตัวแปรถูกไหมทั้ง x และ y เราก็ต้องเปลี่ยนให้เหลือแค่ตัวแปรเดียวนะครับ เพราะนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x เป็นยังไงนะครับถ้าเราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x ได้แปลว่าเราหา y ในเทอมของ x ได้นะครับก็จะมีตัวแปรแค่ตัวเดียวคือ x ถูกไหมตัวแปรที่เราอยากรู้นะครับทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x คืออะไรครับ สมมุติเรามีเหรียญ5บาทอยู่10เหรียญก็แปลว่าเรามีเงินเท่าไหร่ครับ50บาทถูกไหมเพราะนั้นเช่นเดียวกันเอา5คูณกับ10เป็น50ถูกไหมครับเพราะนั้นเช่นเดียวกันถ้าเกิดนักเรียนมีเหรียญ5บาท y เหรียญก็แปลว่าเรียนมีเงินเท่าไหร่ 5y บาท มีเหรียญ10บาท x เหรียญก็มีอะไรครับเงิน 10x บาทนะครับเพราะนั้นจำนวนเงิน2อันรวมกันที่จำนวนเงินที่มาจากเหรียญ5บาทกับจำนวนเงินที่มาจากเหรียญ10บาทเขาบอกว่ารวมกันเป็น220แสดงว่าความสัมพันธ์ของมันคืออะไรครับเอา 5y บวกกับอะไรครับ 10x ย่อมได้อะไรครับ220บาทอันนี้คือประโยคนี้คือประโยคที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y นั่นหมายความว่านักเรียนกำลังจะได้ตัวแปร y ในเทอมของ x แล้วนะครับ ดูนะเห็นไหมครับ 10x บวก 5y หรือ 5y บวก 10x อันนี้เหมือนกันเนาะนะครับทีนี้นักเรียนอยากรู้ y ในเทอม x เนี่ยก็แค่ย้ายข้างถูกไหมเพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับอะไรครับ220ลบ 10x แล้วหารด้วย5ถูกไหมนะครับนักเรียนก็เปลี่ยนนะครับ y ตัวเนี้ย มันก็คืออันนี้นั่นเอง220ลบ 10x แล้วหารด้วย5มาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ นะครับมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเพราะนั้นแปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่าแชมป์มีเหรียญรวมกันคำว่าเหรียญรวมกันก็คือเหรียญ5บาทกับเหรียญ10บาทเหรียญ5บาทมี x นะครับ นะครับ เอ้ยโทษทีเหรียญ10 บาทมี x เหรียญนะครับเหรียญ5บาทมี y เหรียญ เหรียญ5บาทมี y เหรียญแทนที่เรียนจะเขียน x บวก y ก็เขียนเป็น x บวกอะไรครับ220ลบ 10x แล้วหารด้วย5นะครับ มากกว่า30แต่น้อยกว่า35ก็แปลว่ามันอยู่ระหว่างอะไรครับ30กับ35นะครับแปลว่าจำนวนเหรียญเนี่ยนะครับ x บวก y ตัวเนี้ยนะครับ มันอยู่ระหว่างอะไรครับ30มากกว่า30แต่น้อยกว่า35อันนี้คือประโยค อสมการตรงนี้นะครับที่บอก เขียนได้อย่างนี้นะครับแต่เราก็แทนที่เราจะเขียน y เราก็เขียนเป็น y เป็นอะไรครับ220ลบ 10x แล้วหารด้วย5นักเรียนก็จะได้แบบนี้เนาะนะครับ เห็นไหมครับ พอนักเรียนได้แบบนี้เสร็จนักเรียนก็แก้อสมการเหมือนที่นักเรียนทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้มีเศษส่วน5เป็นครูครูก็จะเอา5คูณใช่ไหมครับคูณทุกส่วนเลยนะครับ5คูณ30ได้150นะครับคูณ x ได้ 5x คูณตัดกับ5ปุ๊บก็ครูจะเหลือแค่เศษก็คือ220ลบ 10x นะครับ35คูณ5ก็175นักเรียนก็ได้บรรทัดนี้ออกมาถูกไหมนักเรียนก็รวมให้เสร็จสับนะครับตัวแปรมันก็มีแค่อะไรครับx ตัวเดียวเนาะนะครับ 5x ลบ 10x ก็เป็นลบ 5x นะครับทีนี้มันมี220อยู่นักเรียนก็ต้องทำไมครับเอา220ออกไปใช่ไหมทีนี้จะออกไปได้ไงครับก็ต้องเอาจำนวนอะไรครับลบ220มาบวกเข้า ทุกอันเลยเนาะนะครับทั้ง3ส่วนเลยนะครับ150ก็บวกด้วย200บวกด้วยลบ220หรือเราเรียกว่าลบ220ก็ได้นะครับ550ลบ220ตรงกลางแล้วก็ลบ220ออกก็หายไปนะครับ175ก็ลบ220นักเรียนก็จะได้แบบนี้ นะครับ ทีนี้ตอนจบนักเรียนต้องการ x เฉยๆนักเรียนก็ต้องเอาอะไรครับเอาลบ5ไปหารนะครับหารทั้ง3ส่วนเลยถูกไหมนะครับหารทั้งหมดเลยพอหารปุ๊บนักเรียนต้องกลับเครื่องหมายละบรรทัดต่อไปนักเรียนต้องกลับเครื่องหมาย นะครับนักเรียนก็จะได้แบบนี้นะครับ x ทำไมครับมากกว่า9แต่น้อยกว่า14แปลว่าจำนวนเหรียญ10บาทที่แชมป์มีก็ต้องทำไมครับ อยู่ระหว่างอะไร9กับ14เหรียญถูกไหมนะครับทีนี้เวลาเราเขียนเรามักนิยมเขียนจากน้อยไปมากนักเรียน14มากกว่า x มากกว่า9เช่นเดียวกัน9ก็น้อยกว่า x ถูกไหมอย่างเงี้ยนะครับไล่จากน้อยไปมากคือ9แล้วก็มา x แล้วก็มา14นะครับนักเรียนก็เขียนใหม่ นะครับเวลาเราอ่านจากขวาไปซ้ายเห็นไหม ตรงเนี้ยเวลาอ่านจากขวาไปซ้าย9นะครับน้อยสุดถูกไหมนะครับแล้วน้อยกว่า x และ x ก็น้อยกว่าอะไรครับ14มันก็เขียนมาได้แบบนี้2ตัวนี้คือความหมายเดียวกันนะครับแต่นิยมตัวนี้นะครับนักเรียนเขียนจากน้อยไปมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปคำตอบนะครับเขาถามว่าแชมป์มีเหรียญ10บาทกี่เหรียญเราก็บอกว่าแชมป์มีจำนวนเหรียญ10บาทอยู่ระหว่างเลยครับ9กับ14เหรียญเรารู้ว่ามีอยู่ระหว่าง9กับ4เหรียญแปลว่ามีเท่าไหร่ครับ10 11 12 13เหรียญนะครับมีเหรียญจำนวนเหรียญ10บาทที่เป็นไปได้ที่แชมป์มีแล้วจะเข้าเงื่อนไขที่เขาบอกเนาะนะครับว่า เหรียญจะมีรวมกันอยู่ระหว่างเนี้ย30ถึง35แล้วก็มีจำนวนเงินเป็น220เนี่ยนะครับจำนวนเหรียญ10บาทที่เป็นไปได้คือ10 11 12 13เราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแต่อยู่ระหว่างเนี้ยนะครับเป็นไปได้4คำตอบ นะครับอันนี้คืออสมการนะครับถ้าเป็นสมการมันก็จะระบุไปเลยว่ามีกี่เหรียญถูกไหมนะครับแต่นี้เป็นอสมการเพราะนั้นแปลว่า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้4คำตอบนี้นะครับนะ โอเคไหมครับ อันนี้ข้อที่1นะครับของวันนี้นะ เป็นตัวอย่างที่5นะครับ ต่อจากคราวที่แล้ว นะครับ เวลาเรียนจดนักเรียนก็ pause ไว้เนาะ แล้วก็จด แล้วก็ถ้าตรงไหนสงสัยก็ กด pause แล้วก็ฟังหรือจะกด rewind แล้วดูซ้ำก็ได้นะครับ หรือถ้าสงสัยก็ไว้เจอกันที่โรงเรียนมาถามกันนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ภาคินกับสุภเลิกนะ2คนที่ยังเรียนออนไลน์อยู่ นะครับมาดูตัวอย่างที่6กันนะครับ ตัวอย่างที่6นะครับ <coughs> อันนี้ก็จะยากนิดนึงนะ ตัวอย่างที่5 6 7นะครับ ก็จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงนะครับ โรงเรียนนะครับ แห่งหนึ่งมีนักเรียน252คนครับนักเรียนนะครับแบ่งนักเรียนชายเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละ9คนนะครับ แล้วก็แบ่งนักเรียนหญิงเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละ6คนนะครับ แปลว่าโรงเรียนนี้มีทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ความหมายนะครับ แล้วก็แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มละ9กับกลุ่มละ6เขาบอกว่ามีนักเรียนไม่เกิน34กลุ่ม แปลว่าไอ้จำนวนกลุ่มที่มาจากนักเรียนชาย นะครับ ที่กลุ่มนักเรียนชายแล้วก็กลุ่มนักเรียนหญิงรวมกันเนี่ยนะครับ มีไม่เกิน34กลุ่ม เขาเลยอยากรู้ว่าจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่เป็นไปได้นะครับ ที่เป็นไปได้ นะครับ เพราะนั้นครูก็บอกให้ x แทนจำนวนนักเรียนชาย เพราะนั้น y ก็แทนจำนวนอะไรครับ นักเรียนหญิง แต่อย่าลืมว่าโรงเรียนนี้มี252คนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิด เป็นนักเรียนชายแล้ว x คนใช่ไหมครับ นักเรียนหญิงก็ต้องเป็นที่เหลือถูกไหม ก็ต้อง252ลบ x นะครับจำนวนนักเรียนหญิงก็เป็นอันนี้นะครับ โอเคนะอ่ะดูต่อนะครับ ทีนี้เราก็เขียนอสมการใช่ไหมครับ แสดงอะไรครับ แสดงจำนวนกลุ่มถูกไหมนะครับจำนวนกลุ่ม x เป็นจำนวนนักเรียนชาย เรามาแบ่งกลุ่มละ9เราก็หารด้วย9ถูกไหมนะครับ นักเรียนหญิง252ลบ x ครูก็แบ่งเป็นกลุ่มละ6ก็หารด้วย6ตรงเนี้ยคือ x ส่วน9ตรงเนี้ยคือจำนวนกลุ่มนักเรียนชาย นะครับจำนวนกลุ่มนักเรียนชาย นะครับ ส่วน252ลบ x ส่วน6คือจำนวนกลุ่มนักเรียนหญิง2นี้รวมกันเขาบอกมีค่าไม่เกิน34กลุ่ม ไม่เกินก็เครื่องหมายอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ครูก็ได้แบบนี้มา ถูกไหมอ่ะนักเรียนก็แก้หา x นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอแก้เสร็จนักเรียนก็ต้องดูความสมเหตุสมผลคำตอบด้วยนะครับมาดูกัน แก้ไปก่อนนะครับ9 6นักเรียนก็ทำไมครับ อันนี้ในที่นี้ครูแยกส่วนเนาะนะครับ252ส่วน6ครูได้42แล้วก็ลบ x ส่วน6แบบนี้ครูแยกแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วครูก็เอาอะไรคูณตลอดดี เอา9 6 9กับ6คอรนอคืออะไร18ถูกไหมนะครับ หรือเนี่ยจะเอาเขียนเป็น9 6 54เรียนจะเอา54คูณก็ได้ แต่ตัวเลขมันก็จะเยอะเกินนะครับ18พอเนาะนะครับอ่ะ18ตัดกับ x เอ้ยตัดกับ9ได้ 2x นะครับ เหลือ2เหลือ2ข้างบนคูณ x ก็เป็น 2x นะครับ 18ตัดกับ6ก็ได้แล้วครับ3ใช่ไหมครับก็เป็นลบ 3x อ่ะคุณได้อย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้นักเรียนถ้านักเรียนไม่คูณนักเรียนก็ทำแบบคูณอย่างนี้ก็ได้อ่ะในที่นี้ ครูย้ายข้าง42ไปก่อนให้เหลือเลขน้อยๆก่อนเป็นลบ8แล้วครูค่อยคูณทีหลัง นะครับ อ่ะ ครูได้อย่างนี้นะ 2x ลบ 3x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับลบอะไรครับ144ในที่นี้ครูเอา18คูณนะนักเรียน18มันเป็นจำนวนจริงบวกถูกไหมมากกว่า0เพราะฉะนั้นแปลว่าเครื่องหมายไม่ต้องไปกลับอะไรมันนะครับเวลากลับเครื่องหมายดูดีนะครับพอเขาได้อย่างนี้เสร็จนะครับครูก็ทำต่อ x ลบ x ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับลบ144เอาลบคูณตลอดก็เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับ144กลับเครื่องหมายนะครับเพราะตัวที่คูณตรงนี้ลบ1น้อยกว่า0ต้องกลับเครื่องหมายละเห็นไหมกลับด้านเครื่องหมาย นะครับอ่ะครูได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ144นะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกจงหาจำนวนนักเรียนหญิงที่ชายและหญิงที่เป็นไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ในที่นี้นะครับ ดูต่อนะครับในที่นี้น่าจะเห็นว่าอะไรครับ x ตัวเนี้ยต้องเป็น9หาร9ต้องหาร x ลงตัวถูกไหมนะครับเพราะว่าเขาบอกในที่นี้เขาไม่ได้บอกมาหรอกว่าแบ่งกลุ่มแล้วมันพอดีถูกไหมแต่ว่า ถ้าเขาไม่พูดอะไรมาก็แปลว่ามันแบ่งแล้วลงตัวพอดีจำนวนกลุ่มไม่มีเศษเหลือถ้ามีเศษเหลือเขาต้องบอกลงมาว่าเหลือเศษอะไรอย่างเงี้ยเหลือเศษชายกี่คนอะไรเงี้ยนะครับแปลว่าตอนเนี้ยโรงเรียนมีเท่านี้นะครับแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มละ9กับกลุ่มละ6แบ่งแล้วมันพอดีได้นักเรียนกลุ่มไม่เกิน34กลุ่มเพราะเขาไม่ได้บอกว่ามีชายเหลือมีหญิงเหลือนะครับเพราะนั้นแปลว่านักเรียนก็ต้องตีความได้ว่าทำไมครับ กลุ่มมันทำไมครับแบ่งได้พอดีนะครับแปลว่าอะไรครับ9ต้องหาร x ลงตัวในขณะเดียวกันอะไรครับ6ก็ต้องหารอะไรครับ x ลงตัวมันมาจากไหนนักเรียนก็มาจากตรงนี้นั่นเอง ประโยคนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ9ต้องหาร x ลงตัว6ก็ต้องหาร x ลงตัวเพราะจำนวนกลุ่มมันต้องเป็นอะไรครับจำนวนเต็มถูกไหม x ส่วน9กับ x ส่วน6มันต้องเป็นออกมาเป็นจำนวนเต็ม นะครับนะ x ส่วน9ยังไงก็ต้องทำไมครับ ตัว x เป็นตัวตั้ง9เป็นตัวหารถูกไหมนะครับสมมุติ x เป็น18เนี่ยได้แต่เป็น x เป็น19อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ นะครับ ทีนี้ x เนี่ยนักเรียนเขาดูนะครับตอนนี้ x มันอันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะว่าคำว่าหารลงตัวแต่ในที่นี้ x เขาบอกว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ144สมมุติถ้า x เป็น144แปลว่าอะไรได้ไหมมากกว่าหรือเท่ากับแปลว่าเป็น144ได้ไหมได้ถ้า104ดูนักเรียนก็เช็คดูว่า9หารลงตัวไหม9 1 9 9 6 54ถูกไหม x ส่วน9ก็ได้16ใช่ไหมครับกลุ่มนักเรียนชายได้16นะครับ114 144หาร6ก็ได้นะครับก็ลงตัวนะครับเพราะนั้นแปลว่า144ได้แต่พอมาเป็น145ปุ๊บเป็นไง145ทำไมครับหารด้วย9เป็นไงครับไม่ลงตัวแหละ9หาร145ไม่ลงตัวนะครับ6หาร145ก็ไม่ลงตัวถ้า x ที่นักเรียนใช้ได้จะต้องหารด้วย9และ6ลงตัวเพราะฉะนั้นแปลว่า จำนวนกลุ่มจำนวนนักเรียนชายเนี่ยไม่สามารถเป็นแบบ144 145 146ไปเรื่อยๆได้จนถึง252เนี่ยไม่ได้นะครับมันจะมีแค่บางคำตอบเท่านั้นเพราะนั้นเรามาพิจารณากันว่าเฮ้ยคำตอบที่เป็นไปได้มันจะเป็นอะไรบ้างนะครับดูนะ อ่ะดูต่อนะครับ อันนี้นักเรียนหญิงนะ252ลบ x นะครับ มาดูต่อนะครับทีนี้จำนวนนักเรียนหญิงนะครับในเมื่อเขาบอกมีนักเรียนหญิงแปลว่าอะไรแปลว่า นักเรียนตอนแรกนักเรียนเห็นไหม x มันมากกว่าหรือเท่ากับ144ใช่ไหมครับทีเนี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ย x เป็น252เลยได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้า252ลบ252แปลว่านักเรียนหญิงก็มี0คนคำว่ามี0คนไม่มีประโยคนี้ในโลกนี้ถูกไหมนะครับถ้ามีก็คือมีต้องมีมากกว่า0คนถูกไหมถ้ามี0คนเราก็จะไม่พูดเราก็จะพูดว่าไม่มีนักเรียนหญิง ถูกไหมครับเพราะนั้นแปลว่าถ้ามีนักเรียนหญิงก็แปลว่าไอ้252ลบ x ตัวนี้ต้องมากกว่า0ครับนักเรียนนะครับเพราะนั้น x ก็ต้องทำไมครับ น้อยกว่า252แปลว่าเป็น252ไม่ได้แหละแน่ๆนะครับเพราะนั้นตอนนี้นะครับ x จะมากกว่าหรือเท่ากับ144แต่ทำไมครับไม่ถึงอะไร252นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพิจารณาคำตอบกันว่าเฮ้ยที่เป็นไปได้เป็นยังไงบ้างอ่ะนะครับและเงื่อนไขนะ x ก็ต้องหารด้วย9ลงตัวแล้วก็ต้องหารด้วย6ลงตัวนะครับอ่ะมาดูนะครับพิจารณาคำตอบกันนะครับอันนี้ส่วนที่ครูเคยบอกเนาะว่าพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับ145ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ มาดูจำนวนนักเรียนชายจำนวนนักเรียนหญิงแล้วก็จำนวนกลุ่มนะครับจำนวนกลุ่มเขาบอกว่าทำไมครับไม่เกิน34อันนี้คือสิ่งที่เงื่อนไขบอกถูกไหม นะครับจำนวนนักเรียนชายเป็น x จำนวนนักเรียนหญิงเป็น252ลบ x นะครับถ้า x เป็นอะไรครับ144เพราะเขาบอกว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ144ใช่ไหมก็เริ่มต้นที่144นักเรียนหญิงจะเป็นเท่าไหร่ก็เอา252ลบ144จะเป็น108ถูกไหมเพราะนั้นจำนวนกลุ่มนักเรียนก็หารด้วย9ถูกไหม นักเรียนชายหารด้วย9เพราะแบ่งด้วย9นักเรียนหญิงหารด้วย6นะครับก็แปลว่า144หารด้วย9ได้เท่าไหร่ครับ นักเรียนดูนะหารนะครับ ลองหารดูนะเมื่อกี้ครูบอกว่า919ใช่ไหมครับ96 54แปลว่านักเรียนชายมี16กลุ่มนะครับนักเรียนหญิงมีเท่าไหร่ จำนวนกลุ่มนะ ครับนี่ครูขึ้นมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ครูพิมพ์ไว้แล้วแหละจะได้ไม่ต้องเขียนนะครับเห็นไหมนักเรียนชายมี16นักเรียนหญิงมีเท่าไหร่ครับมี18นะครับนักเรียนชายมี16นักเรียนหญิงก็มี18เพราะ6หาร108ก็ได้18นะครับรวมกันก็มี34กลุ่มอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงตามเงื่อนไขถูกไหมครับอันนี้ได้แปลว่าจำนวนนักเรียนชายนักเรียนหญิงที่เป็นไปได้คำตอบนี้ได้ ถูกไหมคำตอบต่อไปที่ครูบอก145ไม่ได้แล้ว146ไม่ได้แล้วนะครับถ้าจะขยับให้มันหารอะไรครับหารด้วย9ลงตัวเรียนต้องขยับทีละ9ถูกไหมพอนักเรียนขยับทีละ9 144ไปเป็น153แต่ปรากฏว่าไอ้153มันก็ไม่ได้หารด้วย6ลงตัวถูกไหมเพราะนั้นจะขยับถ้าจะขยับแล้วให้หารด้วย6ลงตัวแปลว่ามันต้องเพิ่มขึ้นลดลงทีละคอรนอของมันน่ะก็คือ18ถูกไหมนะครับนักเรียนชายเพิ่มขึ้นทีละ18ใช่ไหมครับอันนี้เพิ่มขึ้นทีละ18เพิ่มขึ้น ทีละ18ในขณะนักเรียนหญิงก็จะทำไมครับลดลง ทีละ18ถูกไหมครับเพราะนั้นแปลว่าถ้านักเรียนชายเพิ่มขึ้น18เป็น162นักเรียนหญิงก็ทำไมครับลดลง ทีละ18ถูกไหมครับนักเรียนหญิงลดลง18กลุ่มก็จะลดลงทีละ3กลุ่มถูกไหมเพราะนั้นกลุ่มนักเรียนก็จะเหลือ15ผู้หญิงนะครับผู้ชายก็จะเพิ่มทีละเท่าไหร่2กลุ่มก็จะเป็น18เห็นไหม18 15ตรงนี้ก็เป็น33ทันไหมครับเดาได้ไหมตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับ พอบวกทีละ18ใช่ไหมครับ180 198 216 234 252ไม่ได้ละเพราะเราบอกว่า x เงื่อนไขคือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า x เป็นเท่านี้นะครับ252ลบ x ก็เกิดจากเอา252ลบ x ที่นักเรียนได้ตรงนี้1 2 3 4 5 6ตัวเนี้ยนะครับนักเรียนก็ลบนะครับจำนวนกลุ่มนักเรียนก็ไม่ต้องมานั่งหารให้เสียเวลาเพราะเรารู้ว่ามันหารด้วย9ใช่ไหมครับจำนวนนักเรียนชายถ้ามันเพิ่มขึ้นทีละ18จำนวนกลุ่มก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ2 16 18อะไร20ถูกไหมนะครับ ใช่ไหมครับพอผู้หญิงก็ต้องลดทีละ3เพราะว่า มันมีกลุ่มละ6 18คนลดลงก็ต้องลดไป3กลุ่มก็เหลือ12มันก็จะกลุ่มหนึ่งกลุ่มก็เป็น32นักเรียนก็สรุปไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมเพิ่มทีละ2เป็น22 24 26นักเรียนหญิงลดทีละ3ก็เป็นอะไรครับ9 6 3นะครับ ตอนจบนักเรียนก็จะได้แบบนี้นะครับจำนวนกลุ่มก็จะมีอะไรครับ ที่เป็นไปได้นะครับ ก็ไม่เกิน34กลุ่มตรงนี้ตรงตามเงื่อนไขเลยน้อยกว่าหรือเท่ากับ34ได้หมด นะครับ โอเคไหมนะครับอันนี้ก็คือ ข้อนี้ความยากคือตรงพิจารณาคำตอบนี่แหละว่าจะตอบแบบไหนไอ้ที่เป็นไปได้เนี่ยมีเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับข้อนี้จะไอ้นี่นิดนึงนะครับยากนิดนึง อ่ะอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน นะครับ จากที่7นะครับ นักเคมีนะครับมีสารละลายกรดไฮโดรคลอริกชนิดที่1เข้มข้น 30% ชนิด2เข้มข้น 50% นะครับเอามาผสมกันนะครับเขาต้องการสารละลายตรงนี้60 ลิตรอันนี้คือปริมาตรถูกไหม60 ลิตรกรดไฮโดรคลอริกเนี่ย60 ลิตรความเข้มข้นก็ต้องอยู่เลยครับ 40-45% ก็คือไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นเท่าไหร่แต่ขอให้อยู่ในช่วงนี้ใช้ได้หมด 40-45 ก็คือความหมายคืออะไรครับตั้งแต่อะไร40ถูกไหมนะครับ x สมมติ x เป็นความเข้มข้นเนาะความเข้มข้นอ่ะครูเขียนความเข้มข้นแล้วกัน นะครับขอให้อยู่ตั้งแต่40ถึง45ใช้ได้หมดนะครับแล้วมันก็เป็นไปได้ถูกไหมเพราะว่าตัวที่เรามาผสมกันมี30กับ50ผสมกันให้ตายยังไงก็ต้องอยู่ระหว่างนี้30กับ50ถูกไหมนะครับมันจะไม่มีทางแบบเฮ้ยผสมแล้วจะเป็น30ก็เป็นไปไม่ได้เอาของที่เข้มข้นมาผสมมันก็ต้องเข้มข้นมากขึ้นถูกไหมเอา50ถ้าเกิดดูในมุมของ 50% ถ้าเอา 30% มาผสมมันก็ต้องลดลงเพราะนั้นแปลว่าผสมยังไงก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรครับ30กับ50นะครับแต่ที่ใช้ได้คืออะไรเราต้องการตั้งแต่40ถึง45เขาก็เลยอยากรู้ว่าต้องใช้อะไรอย่างน้อยอย่างน้อยกี่ลิตรอย่างมากกี่ลิตรนะครับทีนี้ เขาเพ่งไปที่อะไรครับชนิดที่1ครับนักเรียน ก็คือชนิด 30% เขาอยากรู้ว่าใช้อันเนี้ยอย่างน้อยกี่ลิตรแล้วก็อย่างมากกี่ลิตรเพราะนั้นเราให้ x แทนนะครับ ปริมาตรของอะไรครับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกชนิดที่1นะครับเพราะเราอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้ต้องใช้อย่างมากกี่ลิตรอย่างน้อยกี่ลิตรมันมี2คำถามนะอย่างน้อยกี่ลิตร อย่างมากกี่ลิตรนะครับอย่างน้อยคืออะไรถ้าเราใช้อย่างน้อยแปลว่าอะไรครับ มันก็จะได้อะไรครับสุดมันก็ต้องอยู่ที่45ถูกไหมความเข้มข้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดใช้อย่างมากนะครับอย่างมากก็ได้ครับความเข้มข้นมันก็จะเจือจางไอ้จาก50ให้เหลือได้แค่40แค่นี้นะครับถูกไหม นะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้ ถ้าเกิด x เป็นปริมาณสาร ละลายกรดไฮโดรคลอริกชนิดที่1นะครับเพราะนั้นปริมาณสารละลายกรดไฮโดรคลอริก <laughs> ชนิดที่2ก็จะเป็นอะไร60ลบ x ถูกไหมนะครับเพราะมันรวมกันแล้วเป็น60ลิตรอะโจทย์บอกมานะครับอ่ะเพราะนั้นนะครับเราก็ทำเลยนะครับทีนี้นักเรียนนะครับ อาจไม่รู้เรียนเคยเห็นสูตรนี้ไหมนะครับ C1 V1 บวก C2 V2 บวกไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับ Cn Vn นะครับ จะเท่ากับอะไรครับ C รวม V รวม C คือ ความเข้มข้นนะครับ นะความเข้มข้นนะครับส่วน V ก็คือ volume ก็คือปริมาตรนะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ อันนี้คือสูตรของของผสมนะครับนะเวลาผสมกันเอาความเข้มข้นชนิดที่1เท่านี้นะครับในที่นี้คือ 30% เนี่ยนะครับมาผสมกับ ด้วยใช้ด้วยปริมาตร V1 นะครับมาบวกกับอะไรครับความเข้มข้นชนิดที่2ปริมาตร V2 นะเขาบอกว่ามันจะเท่ากับ C รวมคูณกับ V รวม นะครับ ในที่นี้มีแค่2ถูกไหมเราก็ทำแค่นี้แต่มันใช้ได้ถึง CNVN เลยนะครับอ่ะเราก็มาดู สมการกันเนาะ C1 คือ 30% 30% คือ30ส่วน100นะครับชนิดที่1ใช้เท่าไหร่ x ก็30ส่วน100คูณอะไร คูณ x ถูกไหมนะครับอ่ะนะครับตรงนี้เนาะนะครับตรงนี้เห็นไหม30ส่วน100คูณ x นะครับอีกอันนึงก็ 50% ใช่ไหมครับก็50ส่วน100คูณอะไรครับก็คูณปริมาตร v2 ก็60ลบ x ตรงนี้ เห็นไหมนะครับชนิดที่1มี x เข้มข้น 30% 30ส่วน100ชนิดที่2 60ลบ x ก็เข้มข้น 50% ก็50ส่วน100ทีนี้ผสมปุ๊บเขาบอกว่าต้องมีความเข้มข้นอยู่ระหว่างอะไร40กับ45นะครับ40กับ45นะครับแต่40กับ45นี้ปริมาตรมันเท่าไหร่60ลิตรถูกไหมเพราะนั้น40ส่วน100ก็คูณด้วย volume มันก็คือ60ถูกไหมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ45ส่วน100ก็คูณ60นะครับเพราะนั้นปริมาณสารละลายกรดไฮโดรคลอริกตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงนี้ C รวม V รวมตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงสีเขียวตรงนี้นะครับที่เขากำหนดไว้ นะครับเพราะนั้นนักเรียนก็แก้นะครับทีนี้100นักเรียนตัดทิ้งได้เลยนะครับมันมีทุกส่วนเลยนะครับก็เหลืออย่างนี้นะครับ คูณแค่ข้างบนพอนะ100ตัดทิ้งหมดนะครับตัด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 นะครับเพราะนั้น60คูณ40ได้ 2,400นะครับ 30x นะครับ50คูณ60ก็ได้ 3,000 50ลบ x ก็5ลบ 50x นะครับ45คูณ60ก็ 2,700นักเรียนก็แก้สมการอันนี้แก้ตามปกติเลยเนาะตรงกลางได้ลบ 20x ถูกไหมนะครับแล้วก็เอาลบ 3,000 นี่ไปลบออกทั้งหมดนะครับก็ได้ตามนี้ นะครับ3,000 นี้ก็หายไปนะครับ ทีนี้เป็นลบนักเรียนก็เอาลบ20หารตลอดนักเรียนก็ได้อะไรครับ x อันนี้ต้องกลับเครื่องหมายเนาะพอเอาลบจำนวนลบหารตลอด ตรงนี้คงไม่ได้เขียนแล้วเนาะนะครับ จริงๆคือเอาลบ20ไปหารตลอดนะครับ นะครับเพราะนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับกลับเครื่องหมาย x ก็มีค่าอะไรครับ มากกว่าหรือเท่ากับ15 แต่อะไรครับ ไม่เกิน 30นะครับ เพราะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราอยากจะ ผสมให้ได้ สารละลายที่มีความเข้มข้นในช่วง 40 ตั้งแต่ 40 ถึง 45 นะครับ นักเรียนก็ต้องใช้ x อะไรครับ อย่างน้อย กับอย่างมาก ถูกไหม ถ้าใช้อย่างมาก x มันเป็นตัวเข้มข้น 30% ถูกไหมนะครับ ถ้าใช้อย่างมากนั่นจะได้เข้มข้น ตรงนี้นักเรียนจะได้เข้มข้นเท่าไหร่ 40% ถูกไหม แต่ถ้าเกิดนักเรียนใช้ 15 x 15 เนี่ยนั่นจะได้เข้มข้นเท่าไหร่ 45% นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดนักเรียนใช้ความเข้มข้นอยู่ระหว่างนี้มันก็จะอยู่ระหว่าง 40 ถึง 45% นะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าจุดปลายของมันคือตรงนี้นะครับ ถ้าใช้ x 15 นะครับ ก็แปลว่าชนิดที่ 1 15 ชนิดที่ 2 45 นักเรียนจะได้ความเข้มข้น 45% ถ้าเกิดนักเรียนใช้นะครับชนิดที่ 1 30 30 เนาะ30 ลิตรใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ชนิด2ก็ 30 ลิตร ใช่ไหมก็คือที่เหลือถูกไหม30 ลิตร นักเรียนจะได้ความเข้มข้น 40% ก็เหมือนง่ายๆ ถ้าอันเนี้ย30เงี้ยดูนะ ใช้ 30 ลิตร เข้มข้นเท่าไหร่30% ใช้ 30 ลิตร ใช่ไหมครับ 50% ก็ใช้ 30 ลิตร ใช้ปริมาณเท่ากันนะนักเรียน พอบวกกันอันเนี้ยความเข้มข้นมันก็หาร 2 ก็เหลือ 40 อันนี้ก็คิดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเวทนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้อย่างนี้เนาะนะครับ x ก็มีค่าตั้งแต่ 15 ถึง 30 อย่างน้อย 15 อย่างมาก 30 นะครับ ถ้ามากกว่า 30 แปลว่าไง ความเข้มข้นจะไม่ถึง 40% ถ้าน้อยกว่า 15 แปลว่าไง ความเข้มข้นจะมากกว่า 45% นะครับ เพราะนั้นนี่ก็คือคำตอบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ นักเรียนก็พยายามทบทวนนะครับ ดูแต่ละข้อนะครับ พอเป็นอสมการที่เป็นโจทย์ปัญหาความยากก็อยู่ตรงนี้นักเรียนนะครับ เพราะนั้นก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆศึกษาจากตัวอย่างไปแล้วก็ดูว่าตรงไหนเป็นยังไงนะครับ โจทย์ปัญหามันสำคัญมากก็คือ ต้องรอบคอบแล้วก็พิจารณาความสมเหตุสมผลคำตอบให้ดีนะครับ อ่ะโอเค วันนี้เท่านี้ครับเด็กๆนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาทำแบบฝึกหัดกัน สวัสดีครับ